คงไม่มั้ง
ไม่ไหวแล้ว
บางทีเขาก็โฟกัสกูนะเว้ยแต่กูก็แบบแหมหรือว่าไม่ใช่วะ
เฮ้ยแต่แต่กูคิดว่า
น้ำแข็งดิ ไม่ใช่ชนน้ำแข็ง มึงเมาวะเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่
โอ้โห
ไอสัตว์รอบที่
เสียใจ
เต็มกูเลย
ห้า
ขอโทษครับ
ไม่ให้อภัย
ไม่มึงไม่ต้องเทกูเทพอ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 
ไม่แต่ว่าแบบแบบแบบ
แบบแบบว่าพี่เบียร์ต้องจับมือจับมือให้แข็งอะ
อารมณ์
คือกูเปียกรอบที่ห้าได้แล้วมั้งจากมึงคือกูอ่ะ มึงดูในคลิปเห็นสภาพกูปะ
อืม
แต่กูอ่ะรู้เรื่องกับมึงอีก จับแก้วไม่หล่นด้วย
มึงคิดไปเองเชื่อกู
ดวงกูจะจับ
มึงคิดไปเอง
ไอสัตว์มึงดูสภาพกูก่อนแล้วมึงแบบ
ว่าพี่อะไร
แน่โดนควันมอมมาดีแล้วอ่ะ
เออ แต่มึงอะมอมควันเต็มๆเลยเย็ดแม่ต่างกันนะ กูนั่งอยู่เฉยๆอีสองเกม
ไม่ไหวแล้ว
เชี่ยเมาเมาจริงนี่เริ่มเริ่ม